ใครมีของใหม่ก็ต้องลอง เพิ่นนั่งคุยกันนี่ยังแล้ว มาครับผม มาชม มาชม มาชมซูโม่ซูโม่227ฮีโน่ซูโม่227นะครับผม มันสิบ่ถือสายไฟบ่ถึง จำแกบดำนะครับผม โอ้มันนี่เฮาได้มึง รถ ของแท้เฮาโอ้ดำอีกแล้วนั่นน่ะ ว้า <laughs> ดำอีกแล้ว เขาได้ให้บ่ได้ครับต้องเทข้างถนน แต่นี่ก็อยู่ในให้ก็สิล่มแล้วครับผม เพราะว่า ฝนดีซะเหลือเกินครับปีนี้ เขาว่าแรงบ่เห็นมันสิแรงเลย โอ้ยมีแห้งมาก่อนเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้โหใส่มาหลายเติบนะครับหลายตันนะครับมันเป็นเปียกมันเป็น แกบดำเปียกนะครับ ที่เพื่อนไปเอาอยู่โรงแป้งนะครับโรงแป้งมันสำปะหลังนะครับ วันนี้เฮาก็สิได้เอาตัวนี้นะครับดัน มาทดสอบใบมีดเพิ่น ของใหม่ มีของใหม่แล้วเราก็ต้องลอง มันคือบนล่องบานนี่ นี่ครับ เทขวางทางไปเลยนะครับต้องดันออกนะครับผม ฮะ เดี๋ยวผมจะได้ทำการดันออกนะครับมัน มาเอาบาทที่นี่ เราจะได้ชมตัวแรงเข้าดันแล้วนะครับ มาชมกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวแรงเขา โอ้รอให้ดีครับ รอจริงๆรอจริงๆ ฮะ เสียเบียดเพื่อนจะเฮ็ดจังไดโอ้ลมเป็นลมครับผม โอ้เข้ากันขนาดครับใบชุดใบมีดก็หางริปเปอร์ไหม รอเลยอ่ะ อ้าวมาชมมาชม ว่าจะเป็นยังไง โอ้ย บ่ต้องได้ออกแห้งหรอกครับ ดันแกบบ่ซื้อ บ่คือดันดินเด้ น่าจะดันมาต้อมๆไว้นะครับดันออกจากข้างก็ซื้อ เพิ่นสิมาใหญ่อีกแล้วมั้งผมคิดว่านะ โอ้ย ของแท้ บ่ได้ใส่กำลังหรอกครับดันแก่บ่ซื้อมันเบา เพิ่นก็อยากเอามาลองเนาะของใหม่คือว่าล่ะครับ ใครมีของใหม่ก็ต้องลอง ปัญหามันขวางถนนแล้วนี่พูดอ่ะใหญ่ไว้มันถนนอยู่ โอ้ยเสียงไหม เสียงยังโหดอ่ะว่ามันรถประเทศนอก ชมบรรยากาศไปเลยนะครับผมกสิบ่เว้าหลายนะครับคลิปนี้ ให้ชมบรรยากาศของ รถเพิ่นเลย ฟังเสียงแบบชัดๆกันเลยว่าโหดโหดบ่โหดแรงบ่แรงเนาะ แต่ก็บ่ค่อยได้ออกแห้งนะครับดันแกบดำซื่อ โอ้ถือว่าเข้ากันอำลำเลยนะครับผม พอดีกับรถเลยนะครับใบมีด8 ฟุต โอ้ลงมาเลิกหลายมันสิขา ค่ากับใครดอกครับมันมี10 ล้อดึงอยู่ <laughs> เนาะ เออน้ำไหลเป๊ะๆได้ปุ่นนะที่มึงน้ำเลย เอาเลยเลย นะครับ สองคนเป็นเห็นยัง โอ้ยเกตเอาห่อถนนเพิ่นบ่อยู่นี่ <laughs> โอ้เกตเอาห่อถนนเพิ่นเลย เรียบร้อยแล้วครับผมเหลืออยู่เครื่องกระบะมันดำว่าเราออก มึงไปนั่งกินเขาอยู่นะ เพิ่นนั่งคุยกันนี่ยังแล้ว อ่ะหันมาทางนี้แล้วครับ เหลืออีกคันหนึ่งครับผมคุณ เหลืออีกคันหนึ่งอยู่ไกล โอ้ก็ถือว่าใช้งานก็ยังว่าละรู้คักปานใดนะครับว่า มันจะใช้งานคล่องใช้งานดีบ่นะครับเพราะว่าเฮา มาดันแกบซื่อๆนะครับ มันต้องไปใช้งานแบบดันดินแบบจริงๆจังๆนะครับ แต่กะมึงจากลักษณะใบมีดแล้วผมว่าบ่น่าจะม้วนดินดีนะครับ ตามที่ผมเคยเห็นมานะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันจะตั้งคักโพดนะครับ อ่ะเสร็จแล้วครับผม รถนี่ เดี๋ยวถ่าชมรถคันนั้นนะครับ ว่าสิเป็นจังไดเนาะ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้